สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปตั้งค่าเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปการ เชื่อมต่อนะครับ ผมมายังตัว โปรแกรม ZKBio นั่นเองนะครับ วิธีการเพิ่มเครื่องสแกนนะครับ ก็ไปที่เมนู 9 จุดด้านบนนี้นะครับ เลือกคำว่า Access นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ อยู่ที่หน้า device นะครับ เราก็ทำการ search นะครับผม กด search ไปเลยนะครับ มันก็จะเจอตัวเครื่องสแกนของเรานะครับ IP นะครับผม แล้วก็ ตัว device นะครับ serial number อันนี้เช็คให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดมันถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการ add นะครับ ตัว device name เนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เป็นทางเข้านะครับ เพื่อแบบว่าให้มัน ดูง่าย ดูรายงานได้ง่ายขึ้นนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ โอเค ตรง icon type เราก็เป็น door setting ไปเลยนะครับ area นะครับ เราไม่ได้เพิ่มไว้เราก็ใช้เป็นค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ โอเค access level นะครับ อันนี้ไม่ต้องกำหนดหรือว่าจะเป็น general ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มนี้นะครับ ผม clear data นะครับ ถ้าหากเรากดติ๊กไปนะครับ กดโอเคปุ๊บเนี่ย เครื่องสแกนที่เราเพิ่มลายนิ้วมืออะไรไว้ มันก็จะถูกเคลียร์ไปหมดเลยนะครับ หากมีการเพิ่มลายนิ้วมือหรือว่า อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แนะนำก็คือปิดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค มันก็จะขึ้น ว่าเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โอเคไป นะครับ แล้วก็กดปิด แล้วก็refresh นิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวเครื่องสแกนมัน reboot เสร็จก่อนนะครับ ก็จะใช้เวลา สักประมาณหนึ่งนะครับ พอเครื่องสแกน reboot ปุ๊บ เราก็กด refresh ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีตัวอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมาให้ นะครับ status บ่งบอกถึงว่าเครื่องสแกนเนี่ย เราเปิดใช้งานแล้วก็เชื่อมต่อเน็ต เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นออนไลน์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ แนะนำนะครับก็คือ ตัว Register Device นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นรูปลบอยู่นะครับ แสดงว่าไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้ใช้งานไงก็คือเวลาเราเพิ่ม พนักงานหรือว่าเพิ่ม ลายนิ้วมือใหม่ๆเข้ามานะครับที่เครื่องสแกน มันถ้าเกิดมันปิดไว้อยู่เนี่ยมันจะไม่ถูก sync มาที่ตัวโปรแกรมอัตโนมัติ คุณลูกค้าจะต้องไปกด ติ๊กถูกแล้วก็ view แล้วก็ทำการ get ตัวข้อมูลนั้นเข้ามาที่โปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับหากว่าต้องการให้มันเพิ่มอัตโนมัตินะครับ เราก็ต้องการเราต้องเปิด ตัว Register Device ก่อนนะครับ โดยการกดติ๊กที่ตัวเครื่องสแกนนะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็กดนะครับผมตัว Setup นะครับ เลือกเป็นนะครับผม Set as Register Device นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดแล้วก็กดเป็น yes นะครับ เครื่องตัวนี้มันก็จะติ๊กถูกนะครับ เวลาเราเพิ่ม พนักงานเพิ่มลายนิ้วมือใหม่ๆใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะ sync ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค ถ้าเกิดเรามีการเพิ่มข้อมูล ที่เครื่องสแกนแล้วนะครับ มันก็จะไม่ sync อัตโนมัติให้นะครับ เราก็ต้องมา sync ย้อนหลังนะครับ โดยการกดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ <coughs> get personal นะครับ information ตรงนี้นะครับ ที่เราจะ get อย่างแรกก็คือเป็นรหัสพนักงานนะครับ คือตัวหัวข้อแรกเลยนะครับ เราติ๊กปุ๊บเราก็กด start นะครับ โอเค แล้วก็รอให้มัน เหมือนกับไปดึงข้อมูลจากเครื่องสแกนมาที่โปรแกรมก่อนนะครับ ก็จะใช้เวลา สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเกิดขึ้น complete แบบนี้แสดงว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองเราก็ get ตัว fingerprint นะครับ ก็คือลายนิ้วมือนะครับ กด start อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ sync มาเหมือนกันนะครับ โอเค complete เรียบร้อยนะครับ ต่อไปถ้าเกิดมีใบหน้านะครับ มีการเพิ่มใบหน้าด้วย แล้วก็ กดติ๊กที่ตัวใบหน้านะครับ แล้วก็ทำการ สตาร์ทนะครับ ก็ให้ get ทีละหัวข้อนะครับ ตามลำดับที่ผมสาธิตไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด ปิดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการ get ข้อมูลพนักงานนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ get พวก การสแกนลายนิ้วมือนะครับ ผมพวก transaction ต่างๆนะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกนะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไปที่หัวข้อ get view เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไป get transaction นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีให้เลือก 2 หัวข้อนะครับ อย่าง get เฉพาะ อันใหม่นะครับ transaction ใหม่ หรือว่าจะ all เลยนะครับ คือทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดจะ get ครั้งแรกนะครับ มีการแบบสแกนเข้าออกที่เครื่องสแกนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราอยาก เพิ่งเชื่อมต่อเครื่องเพิ่งเชื่อมต่อตัวโปรแกรมใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ get all ไปเลยนะครับ ส่วนพอ จะ get ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยก็เลือกเป็น new เฉพาะไอตัว transaction ใหม่ๆ ที่เรายังไม่ get มานะครับ ก็ผมจะเป็น get all ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด start นะครับ โอเค ก็จะทำการ get มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือเสร็จสิ้นนะครับ หรือว่าตอน get new อีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีให้ set time ด้วยนะครับ หรือว่า all ก็ได้นะครับ ว่าเราจะ get ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็ get all มาเรียบร้อยนะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการดูรายงานที่ get มานะครับ ก็ มันจะเป็นอันนี้จะเป็นรายงานดิบนะครับ ก็คือ ไปที่ asset นะครับ asset root นะครับ อ๋อขออภัยครับผม ไปที่นี่ครับผม asset control report นะครับ แล้วก็ all transaction นะครับ ตอนนี้จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ว่ามีรายงานอะไรนะครับ แล้วก็เลือกว่า จะดูวันไหนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็กด refresh นิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีบอกว่า ใครเข้ามาที่ area name ไหนเข้าด้วยเครื่องอะไรยังไงนะครับ เวลาไหนนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นรายงานดิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการแบบว่า ดึงเอาข้อมูลพนักงานเข้ามาที่โปรแกรม แล้วก็ดึงเอาประวัติการสแกน เข้ามานะครับ ก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการดึง report ออกมาดูเป็น ตารางการทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม